สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งงัวพี่น้อง งัวอยู่คอกนี่แหละพี่น้อง คอกของเจ้าของเองแหละพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง อยู่เบิ่งงัว สำหรับคนมือใหม่พี่น้องเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อมีแนวมา เว้าสู่ฟังนักจักหน่อยพี่น้อง จากประสบการณ์จริงที่ผ่านมา เคยเลี้ยงมาพี่น้องเคยเลี้ยงมาผ่านมา เฮาเลี้ยงมาดนก็หูหลายพี่น้องหูหลาย หูอยู่หูหลายอยู่ ก็สิมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาฟังพี่น้อง การเลี้ยงงัวมานี่ ผมเลี้ยงงัวมาก็ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใหม่ๆพี่น้องตอนนั้น แต่ก่อนหันก็เลี้ยงที่แรกๆนั่นก็แต่น้อยพุ่นละพี่น้อง เคยเลี้ยงงัวมาตั้งแต่นำพ่อนำแม่เลี้ยงควายมาแต่สมัยไถควายพุ่นพี่น้อง เกิดทันอยู่เด้พี่น้อง เกิดทันสมัยไถควายอยู่แต่ก่อนรถไถบ่มีดอก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยใส่ควายไถสมัยเป็นเด็กน้อยอยู่โรงเรียนปสองปสามพี่น้อง ก็ไถนาก็เป็นนำเพิ่นอยู่ไถควายก็เป็นอยู่ ก็เลี้ยงแต่กี้ก็บ่ได้เลี้ยงจริงๆจังๆพี่น้องเลี้ยงตามภาษาเด็กน้อยนั่นล่ะ ก็ถือว่าในชีวิตนี่ก็ คลุกคลีอยู่กับงัวควายมาตลอดทั้งชีวิตพี่น้อง หลังจาก เป็นใหญ่เป็นบ่าวเป็นหยังมาพี่น้องได้ลูกได้เต้ามาก็พักมาหยุดเลี้ยงมาสักพักหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดการเฮ็ดงานส่วนตัวมาจนดน จนมาฮอดพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบหกพี่น้อง ก็เริ่มมาเลี้ยงงัวใหม่ใหม่ๆพี่น้องมาเลี้ยงแรกๆใหม่ๆเด้ สมัยพ่อใหญ่ทักษิณ เป็นนายกพี่น้อง เพิ่น มีกองทุนหมู่บ้านละล้าน สมัยแต่กี้คนชาวไร่ชาวนาบ่ค่อยมีเงินดอกพี่น้อง จะไปยืมไสก็บ่ได้ดอก ยืมก็ได้บ่หลาย กับพ่อใหญ่ทักษิณเพิ่นมีอันโครงการมีนโยบายให้กองทุนหมู่บ้านละล้านพี่น้อง ก็มีโอกาสได้ยืมนำเพิ่น หมื่นหนึ่งพี่น้อง เพิ่นให้ยืมหมู่บ้านอันบ้านอันคนละหมื่นบ่เกินหมื่นสมัยใหม่ๆเงินล้านหนึ่งเนาะก็ได้นำเพิ่นมาหมื่นหนึ่ง ก็ไปซื้องัวตัวเดียวพี่น้อง ซื้องัวตัวเดียวมาเลี้ยง งัวตัวนั้นในราคาสี่ในราคาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้อง มันบ่พอก็จกเงินใส่สามพันพี่น้องเลี้ยงมาแม่เดียว เลี้ยงมาแรกๆมาปีแรกมันก็เลยมาออกลูกพี่น้อง ออกลูกมาเป็นตัวแม่ ถ้าเฮาเลี้ยงลูกนี่พี่น้องคันเลี้ยงงัวนี่คันเลี้ยงเลี้ยงงัวถ้ามันได้ลูกถ้ามาเป็นตัวแม่ตัวแรกน่ะมันสิเร็วเด้พี่น้อง มันสิเร็ว มันสิขยายพันธุ์เร็วพี่น้อง ถ้าเป็นตัวผู้นี่สิขยายพันธุ์ช้า ก็เลยบังเอิญเจ้าของเลี้ยงมา ก็ได้เป็นตัวแม่ลูกแรก เฮาเลี้ยงมาลูกแรกตัวแม่เนาะ ปีแรก ปีสองมาแม่มันก็ออกลูกอีก มันก็เป็นสามตัว ปีที่สามบัด ปีที่สามลูกมันที่ออก ออก ออกมาแล้วมัน มันสิสมได้บัด สมได้ลูกได้ปีที่สามนี่ ปีสามก็ได้ลูกพี่น้อง มันสองปีกว่ามันก็สม ปีสามได้ลูก แต่ก่อนเคยได้ปีละสอง ปีละตัวบัดนี้ต่อมามันสิเป็นปีละสองเลยพี่น้อง ปีละสองละสอง เลี้ยงใหม่ๆเฮาก็บ่รีบขาย บ่รีบขายล่ะพี่น้อง ก็ขายสอง หันเป็นตัวเฮิกจังขายตัวแม่บ่ขาย เฮาก็เลี้ยงมาสองสามปีมา มันก็มีมาเรื่อยๆหลายขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เริ่มต้นจากงัวตัวเดียวล่ะพี่น้อง เริ่มต้นจากงัวตัวเดียวนั่นแหละ ก็เลี้ยงมาจนถึงเท่าเดียวนี่ เลี้ยงงัวตัวเดียวมานั่นก็ได้หลายได้พี่น้อง ปีได้หลายสุดนั่น สูงสุดมันอยู่ในคอกนั่นยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสองตัวพี่น้อง ตัวเดียวนั่นแหละ เลี้ยงมาหลายปีเนาะ ผมเลี้ยงงัวมา ปีน้ำท่วมใหญ่นั่นปีหก หกศูนย์บ่หก ปีหกศูนย์หรือหกหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ผมมีงัวอยู่ในคอกยี่สิบสองตัว หลังจากนั้นก็ขายมา ย่านน้ำมันท่วมมาอีกก็เลยขายออกพี่น้อง ประสบการณ์ก็เลี้ยงมาโดนอยู่ ก็ได้หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องที่มาเล่าสู่ฟัง อย่างใหม่ๆแต่ก่อนก็ไล่เลี้ยงตามทุ่งไร่ทุ่งนาแหละพี่น้อง เพราะว่าหม่องผมอยู่นี่มัน ที่มัน ที่มันหลายพี่น้อง ที่หลายมันอยู่ทุ่งก็เลี้ยง ก็หลายปีมาหลายปีมาขายงัวได้ มีทุนมีฮ้อนก็มาถมที่ ถมที่ปรับที่เฮ็ดเป็นสวนหญ้า เพราะว่าเฮาสิมาย่างไล่เลี้ยงอยู่เบิดปีซีซั่นมันบ่ไหวมันเมื่อยพี่น้อง คันปีใดงัวมันได้หลายขึ้นมาสิบกว่าตัว ซาวตัวละแฮงหนัก คันมีหม้องไปก็ยังไคอยู่ ถ้าบ่มีหม้องไปนี่ก็จบเลยพี่น้อง งัวนี่สิจ่อย มันอาหารบ่พอ ก็ว่าปลูกหญ้าพี่น้อง ปลูกมาใหม่ก็เล่นหญ้าลูซี่หญ้าจินนี่แหละพี่น้อง ปลูกแล้วมันก็บ่ตอบโจทย์ ก็ผันมาพี่น้อง มาปลูกหญ้านี่เปียหญ้าแพงโคลา คุมื้อนี่ก็อยู่ได้หญ้าแพงโคลาพี่น้อง หญ้าแพงโคลา สวนหญ้าผมก็ที่แรกๆก็บ่หลายไร่ดอกพี่น้อง เพราะว่าที่มันต่ำ ที่บ่แม่นที่สูงเด้ ที่ต่ำๆ ผมเลี้ยงงัวมาได้ ขายได้ก็เอาไปถมพี่น้อง ขายได้ก็เอาไปถม ขายได้ตัวหนึ่งก็เอา เอาทุนมันนี่ไปถมพี่น้อง เฮาขายออกมาสองสามปีมันมีตัวผู้ออกมาได้ขาย เฮาได้เงินสองสามหมื่น เฮาก็ไปถมที่ ถมที่สมัยนั้นรถดินมันก็บ่แพงพี่น้อง ถม ถมที่เอาเด้ บ่แม่นว่าที่เฮาสิเสมอเด้ บ่แม่นพี่น้อง ปรับปรุงเอา เฮ็ดปรับปรุงให้มันเสมอ ก่อนเฮาสิปลูกหญ้าเฮาต้องเตรียมที่ให้มันเสมอ เวลาเฮาลงหญ้าลงไปแล้วนี่ ที่มันจั่งอั่นบ่ได้แก้ไขอีกพี่น้อง แต่ก่อนคอกก็บ่เป็นจั่งซี้ดอกพี่น้องคอกห่างๆแต่ก่อน คอกเก่าๆห่างๆดอก มีภาพให้เบิ่งอยู่พี่น้องเก่าๆภาพคอกเก่าๆเคยถ่ายไว้อยู่สมัยแต่กี้ ก็บ่ดีปานนี้พี่น้อง อันนี้มันก็ยังดีตัว ก็คือเราเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ เอาทุนมันนี่พี่น้องเอาทุนมันนี่ย่ำมันมาเรื่อยๆบ่มีเงินก้อนเด้พี่น้อง บ่มีเงินก้อนมีเงินทุนแค่หมื่นเดียวที่ยืมเพิ่นมานั่นล่ะมาเฮ็ด ค่อยๆขยับขยายมา เดี๋ยวนี้ก็มี งัวอยู่สิบสี่ตัวพี่น้องมีควายอยู่ห้าตัว นี่พี่น้องควายฝั่งนี้ใส่ควาย ฝั่งนี้ไว้ใส่ควายเลี้ยงควายคอกควายอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง นี่ เลี้ยงไว้ในห่ม บ่ได้ตากแดด เลี้ยงไว้ในห่มยามมื้อเช้าตัดหญ้าให้กินพู้นบ่ายๆพี่น้อง เราจั่งเอาไปนอนน้ำไปปล่อยเลี้ยง ก็เลี้ยก็อยู่ได้อยู่พี่น้องอยู่ได้อยู่ ก็ถือว่าลดกำลังเราหลาย บ่เมื่อยคือแต่ก่อน แต่ก่อนต้องห่อข้าวเดะ ห่อข้าวย่างนำก้นพี่น้อง ไปตลอดตลอดตลอดแล้วทุกมื้อแล้วไปฝนตกก็ต้องได้ไป คันเลี้ยงหลายก็แฮ่งแล่นเมื่อยพู้นล่ะพี่น้อง อันนี้เราเลี้ยงหลายได้อยู่พี่น้องแต่ว่าต้องมีพื้นที่ มีที่ปลูกหญ้ามีแปลงหญ้าสำคัญที่สุดแปลงหญ้าพี่น้อง คันเราขาดแปลงหญ้านี่ลำบากเดะ ลางคนมีเงินหลายๆซื้อแต่งัวเข้ามาพี่น้องเราบ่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 บริหารจัดการใน ในที่เรานี่ บ่บ่เฮ็ดแปลงหญ้าบ่ปลูกหญ้าบ่เตรียมการไว้นี่ ก็ลำบากซื้องัวเข้าหลายแล้วงัวจ่อย ตอนเราซื้อเข้ามาน่ะอ้วนอยู่พี่น้องราคามันก็หกเจ็ดหมื่นเนาะ เราซื้อเข้ามาแล้วบัดนี้ หญ้าบ่พอมันจ่อยเวลาขายบัดนี้ ได้ตัวละหมื่นสองหมื่นขายถิ้มก็เห็นหลายหม้องอยู่ ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิเลี้ยงงัว เราอย่าเราอย่า ว่ามีเงินแล้วขนเข้าขนเข้าบ่แม่นพี่น้อง ต้องมาศึกษาการเลี้ยงศึกษาวิธีเลี้ยงก่อนเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นเฮ็ดจั่งใด คอกงัวที่เพิ่นประสบความสำเร็จมาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งประสบความสำเร็จ ก็เบิ่งเพิ่นพี่น้องสอบถามเบิ่งหรือว่าไปเยี่ยมเบิ่งฟาร์มเพิ่นไปขอคำแนะนำจากเพิ่นพี่น้อง เลี้ยงแบบใดเลี้ยงจั่งใดมันจั่งไปรอด แต่ว่าถ้าเราคิดแต่ว่าอยากได้อยากได้อย่างเดียวซื้องัวเข้ามานี่โลดนี่ว่ามีเงินขนเข้ามานี่ มาจ้างคนเลี้ยงนี่ไปบ่รอดเดะพี่น้อง ก่อนเราสิเลี้ยงเราต้องศึกษาก่อน ศึกษาให้มันดีดีพี่น้องว่างัวน่ะมันกินหลายเดะ กินหลาย แต่คอกมันก็ยังได้ เฮ็ดคอกก็ยังได้ออกแบบเดะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดผิดผิดถูกถูกเดะ หลายคอกอยู่ผมไปเบิ่ง เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดก็คิดความคิดก็คิดแต่ว่าคอกงัวซื่อเนาะเราบ่ได้คิดว่าเราสิมา เฮ็ดอย่างอื่นพี่น้อง แต่ว่าปัญหามันเกิดภายหลังคืองัวน่ะมันกินแล้วมันขี้ออก ขี้แล้วมันหลายขึ้นเรื่อยๆหลายขึ้นเรื่อยๆแล้วบัดนี้ปัญหาเรื่องการบริหารจัดการขี้บัดนี้ มันยาก ขี้งัวแต่ละปีนี่ให้มันหลายตัวบ่น้อยเด้ แต่ก่อนของผมก็อุปกรณ์บ่พอก็โอ้ยทุกข์อยู่คือกันล่ะพี่น้อง คุมื้อนี้มันก็ มีพอได้แหน่ ก็มาเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดแบบให้มันลดดันออกได้พี่น้องดันเฮ็ดของผมดันมากองไว้พี่กองขี้เห็นบ่ กองบ่ได้น้อยได้ขี้แต่ละปีนี่อันนี้แค่ดันแค่สองเที่ยพี่น้องปีนึงมันต้องดันห้าเที่ยหกเที่ยพุ่น มันต้องงัวมันหลาย ขี้มันนี่ก็เป็นมีปัญหาสำหรับคนเลี้ยงอยู่เด้พี่น้อง ถ้าเราสิเอาขี้ไว้คาคอกนอนนอนแช่ขี้อยู่นี่งัวมันบ่ใหญ่เด้ มันมีหม้องนอนนะมันบ่นอนมันยืนมันก็สุขภาพบ่แข็งแรง งัวมันบ่อ้วนบ่พีมันยืนมันมันความพักผ่อนบ่เพียงพอ แต่นี่ก็ยังยังจืดอยู่พี่น้อง ปัญหามันจืดคือว่า ปกติคอกนี่สิใส่ตั้งแต่ควายใส่ตั้งแต่งัวพี่น้องผัดมีควายมาบาดนี้ ควายมาแย่งพื้นที่พี่น้อง แย่งพื้นที่แต่เก่าดันขี้มาไว้เราสิปล่อยลวงมาเลย งัวมันก็สิมานอนอยู่กองขี้มันพี่น้องหม้องยืนกินมันจืดอยู่แล้วมันบ่นอน แต่เอาควายมาใส่มันก็เลยจืดมันก็เลยแคบลงมา คอกก็เลยบ่ใหญ่ก็มีปัญหาจักหน่อยแต่ว่าก็มีแนวความคิดที่สิแยกอยู่พี่น้อง แยกควายออกจากงัวอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็จังรองบประมาณอยู่ นี่แหละพี่น้องวิธีเลี้ยงก็ได้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่พาไปเบิ่งหม้องสวนหญ้าพี่น้องก็หม้องสิเฮ็ดคอกควายเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง หม้องเตรียมที่ไว้สิเฮ็ด คอกควายก็บ่ไกลจากบ่ไกลจากหม้องอันหม้องคอกเดิมพี่น้อง นี่ นี่คอกเดิมอยู่ไกล แนมก็เห็นอยู่นี่ กะย่างมานี่แป๊บเดียวพี่น้อง ก็มีที่อีกหม้องนึงอยู่นี่เตรียมที่ไว้ถมไว้แล้วพี่น้อง ถมไว้แล้วที่ ที่อยู่นี่สี่ไร่พี่น้อง สี่ไร่แต่ว่าก็ถม ถมที่เฮ็ดเฉพาะเฮ็ดคอกมันนี่ ก็ประมาณจักงานงานงานกว่าๆพี่น้องแต่ในพื้นที่มันสี่ไร่ สี่ไร่นี่ก็ปลูกหญ้าเบิดพี่น้อง ปลูกหญ้าเบิดทั้งสี่ไร่ หญ้านี่คือหญ้าแพงโกลาเด้อพี่น้องเด้อปลูกหญ้าแพงโกลา แต่ก่อนที่ผมมองนี่มันมันเป็นไร่นาเด้พี่น้อง เป็นไร่นา ทำไร่นาน้ำท่วมขังเด้แต่ก่อน ผมก็มาถมขึ้นถมขึ้นเบิดขึ้นหกหมื่นพี่น้อง ซื้อดินเอาดินเจ้าของจกเอาในนาเจ้าของจกที่หม่องมันเป็นสาพี่น้องบ่ถม สมัยตะกี้มันก็บ่แพงถมตะกี้หกหมื่น แต่แต่เฉพาะแปลงนี้แปลงนี้มาถมปีนี้พี่น้องเพิ่งถมนี่ ถมพร้อมนี่ล่ะ นี่เบิดสามหมื่นพี่น้องแปลงนี้ไร่หนึ่ง หนึ่งไร่หนึ่งงานพี่น้องถมนี่ถมแล้วก็ลงหญ้าอันนี้หญ้าซิกแนวพี่น้องหญ้าพันธุ์ใหม่ ได้หญ้าพันธุ์ใหม่มามาลงหญ้าซิกแนว อันฟังละหญ้าแพงกว่าละ นี่ซิกแนวไปซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ซื้อเพิ่นมา กำลังแพร่พี่น้องกำลังออก ก็ยังบ่ทันเฮ็ดพันธุ์ใดดอกพี่น้องยังบ่กล้าตัดให้งัว ให้ควายเพราะว่ามันเพิ่งเอามา นี่แหละพี่น้อง เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ปลูกหญ้าปลูกหญ้าไว้เลยพี่น้องสำคัญที่สุดคือหญ้า ปลูกไว้แบบนี้แหละ ปลูกไว้หันเฮาบ่มีหญ้าน่ะไปบ่รอดเด้ นี่พี่น้องก็สิเฮ็ดคอกมันปังนี่ สิเฮ็ดคอก คอกควายจะเอาควายมาไว้ฟังนี่พี่น้อง ควายมาไว้ฟัง แต่ว่ารองงบประมาณอยู่เฮ็ดคอกก็สิเบิดเป็นแสนพุ่นเด้พี่น้อง เฮ็ดแบบอย่างมาตรฐานเลยบาด เพราะว่าควายเฮาเลี้ยงคาคอกที่เฮาเลี้ยงไว้ในคอกบ่ได้เลี้ยงปล่อยแปลง ปล่อยแปลงบ่เกิน สองสาม ชั่วโมงส่วนมากหลักๆก็อยู่ในคอก เฮาก็สิเฮ็ดทางมาตรฐานเฮ็ดหม้องมัน ห่มมันเซาพี่น้อง ตัดหญ้าให้หญ้าสวนหญ้ากับ สวนหญ้ากับอันคอกก็บ่ไกลกันนี่แหละพี่น้อง คือเฮาเฮ็ดความสะดวกสบาย ให้กับเฮาเลี้ยงควายเฮ็ด บ่ให้ลำบากไปแล่นหาหญ้าพี่น้อง ก่อนสิก่อนสิเลี้ยง งัวเลี้ยงควายเนี่ยสำคัญที่สุดคือแปลงหญ้าเด้อพี่น้องเด้อหลายคนอยู่เด้ ถ้าเจ้าเจอปัญหาเรื่อง เรื่องหญ้าบ่พอนี่ พี่เรียกเขาเจ้าก็คือประสบการณ์บ่มีแหละพี่น้อง ประสบการณ์บ่มีคือเฮาบ่ฮู้จักว่างัวควายมันเป็นจั่งใดคือว่าสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ซื้อมาโลดพี่น้อง บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อได้อยู่แต่มันหันยาก มันยากเฮาภายหลัง ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ไว้แบบนี้หญ้าอึ้งตึงไว้แล้วไปเอามาโลดงัวควายเอามาโลด แต่ว่าก่อนสิซื้อเขาก็ต้องคำนวณมึงเด้อว่าหญ้าปลูกสองไร่สามไร่นี่มันเลี้ยงงัวได้จักโต ต้องศึกษาเบิ่งคือหญ้าสองไร่จั่งซี้ก็สามารถเลี้ยงได้ห้าโตอยู่พี่น้องควายงัว เลี้ยงได้หญ้าสองไร่นี่คือบวกกันนี่ ห้าหกตัวสบายอยู่นี่ เฮาก็ต้องเลี้ยงตามกำลังเด้ บ่แม่นว่ามีเงินหลายแล้วขนเข้ามาขนเข้ามาที่บ่มีบ่ได้เด้พี่น้อง หันเฮามีเงินหลายไปซื้อที่ที่ไปซื้อที่นี่ก็ต้องเบิ่งก่อนเด้พี่น้องหนึ่งที่ ดินเค็มบ่ มีแหล่งน้ำบ่มีสาน้ำบ่ มีห้วยมีหยังอยู่บ่หรือว่ามีบ่อบาดาลจ่อลงไปมีน้ำบ่น้ำเค็มบ่ มันต้องไปศึกษาไปซะก่อนกับพื้นที่เฮาก่อน มันบ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายปานใดเด้พี่น้องถ้าเฮาบ่ศึกษาบ่เพียงพอน่ะมาลงทุนโลดนี่ลบทุนเด้ ขาดทุนเด้พี่น้องหลายคนอยู่เด้ ตามผมไปทายมาตามผมไปศึกษามาหลายหม่องพี่น้องโอ้ยขาดทุนตะลีตนเพิ่น ก็ให้กำลังใจเพิ่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นก็คิดว่ามันสิง่ายๆมันบ่ง่ายพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็มาฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อพาแนวมาเบิ่งแนวทางแนวความคิด การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเอาไปปรับปรุงเอาไปปรับใส่พี่น้อง ปรับใส่ในฟาร์มเจ้าของนั่นล่ะแต่ว่าเราได้แนวคิดไว้ แต่ว่าก็หันก่อนสิเลี้ยงเราต้องเราต้องวางแผนแบบนี้ล่ะพี่น้องเตรียมการไว้แบบนี้ล่ะ บ่แม่นว่าเราไปซื้อมาโลดบ่แม่นพี่น้องศึกษาเบิ่งก่อน เด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ